คุณผู้ชมครับการแข่งขันฟุตบอลชายกีฬาธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับวันนี้เนี่ยพวกเราเดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับก็แน่นอนครับว่ารอบนี้เป็นการชิงชัยในสายงานกิจการที่สองประจำภาคที่ห้านะครับเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนสามพรานวิทยาจากจังหวัดนครปฐมพบกับโรงเรียนวิสุทธรังสีจากจังหวัดกาญจนบุรีบรรยากาศและผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ การแข่งขันกีฬาธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นการชิงชัยกันในสายงานกิจการที่สองที่สนามฟุตบอลโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีนะครับ ที่ชมอยู่ในภาพเป็นการแข่งขันฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีรอบชิงชนะเลิศประจำภาคที่ห้าระหว่างโรงเรียนสามพรานวิทยาจากนครปฐมนะครับลงสนามในเสื้อสีแดงขาวพบกับโรงเรียนวิสุทธรังสีจากกาญจนบุรีในเสื้อสีฟ้า เริ่มเกมมาเพียงหกนาทีเท่านั้นนะครับวิสุทธรังสีเป็นฝ่ายทักทายก่อนนะครับจากการซัดด้วยขวาของธนัทอ้นเชิดแต่ลูกนี้นะครับข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดาย จากนั้นนะครับแข้งหนุ่มจากกาญจนบุรีนะครับเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างหนักโดยมีโอกาสจบสกอร์หลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ยังทำไม่สำเร็จสักทีนะครับ จนกระทั่งนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ถือเป็นจังหวะที่ใกล้เคียงจะได้ประตูสุดๆของตัวแทนจากกาญจนบุรีเมื่ออดิศักดิ์บุญน้อมได้โอกาสวิ่งมากดด้วยขวานอกกรอบเขตโทษแต่ณรงค์คำติ๊บผู้รักษาประตูสามพรานวิทยาเหินปัดออกหลังไปได้ ช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกนะครับสามพรานวิทยามาได้ลุ้นฟรีคิกระยะหวังผลฝั่งซ้าย แต่ปรเมศชูชมชื่นนะครับยิงไปเข้ามือผู้รักษาประตูวิสุทธรังสีง่ายๆนะครับจบครึ่งเวลาแรกเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ กลับมาสู้กันต่อในครึ่งหลังนะครับนาทีที่ ห้าสิบแปด วิสุทธรังสีเกือบจะเป็นฝ่ายขึ้นนำอีกครั้งนะครับเมื่ออดิศักดิ์บุญน้อมมีโอกาสยิงด้วยซ้ายในกรอบเขตโทษนะครับแต่บอลเหินข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดาย ช่วงเวลาที่เหลือเป็นแข้งหนุ่มจากกาญจนบุรีที่เป็นฝ่ายครองเกมเอาไว้ได้ทั้งหมดแต่ก็ไม่สามารถเจาะแนวรับที่แข็งแกร่งของสามพรานวิทยาได้หมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ต้องไปตัดสินกันที่การดวลจุดโทษ ก่อนจะเป็นโรงเรียนสามพรานวิทยานะครับที่ยิงได้แม่นยำกว่าเอาชนะไปได้สำเร็จสี่ประตูต่อสอง คว้าแชมป์ประจำภาคที่ห้ามาครองนะครับพร้อมผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์สายงานกิจการที่สองได้เป็นทีมที่สองครับ
ก็โอเคครับเล่นตามแผนที่เราวางไว้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็ยังไม่เต็มรุ่น ครับผมเราก็ถือว่าเล่นได้ดีน้องๆทำได้ดีครับผมแล้วก็ มุ่งมั่นครับทำตามแผนที่ที่เราวางไว้ทุกอย่างเกมอย่างนี้ต้องมีสมาธิแล้วเล่นกับ คนที่อายุมากกว่าต้องมีสมาธิในเกมครับผมแล้วก็ความนิ่งมีวินัยในเกมรับเกมรุกครับผมหนักครับหนักหนักก็ถือว่าหนักครับเราผ่านมาได้ก็ถือว่าดวงครับก็ถือยอมรับว่ามีดวงอยู่ครับผมวิสุทธ์ก็ท่านก็เป็นทีมที่ดีครับทีมที่ดีมากผมก็ขอบคุณ ทางธนาคารออมสินนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับผมแล้วส่งเสริมกีฬาที่ดีมากครับผมแล้วก็ ฝากเชียร์นะครับโรงเรียนสามพรานวิทยาถึงเราจะเป็นทีมเล็กๆเพิ่งเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็ ก็ฝาก นะครับเชียร์สามพรานวิทยา
หลังการแข่งขันเสร็จสิ้นนะครับจ่าเอกชนสิทธิ์ทรัพย์มนตรี ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาโรบินสันสุพรรณบุรี ได้ให้เกียรติเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลให้แก่ทีมชนะเลิศ และรองชนะเลิศนะครับ โดยโรงเรียนสามพรานวิทยาจากนครปฐมนะครับทีมแชมป์ฟุตบอลชาย ประจำภาคที่ ห้า คว้าถ้วยรางวัลพร้อมรับทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท ด้านนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับเป็นของปรเมศชูชมชื่นกองกลางตัวรุกของทีมแชมป์ที่วันนี้นะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น คุณผู้ชมครับและนี่คือโฉมหน้าของแชมป์สนามนี้นะครับได้แก่โรงเรียนสามพรานวิทยาจังหวัดนครปฐมครับก็แน่นอนครับวันนี้น้องๆเล่นเกมรับกันได้อย่างเหนียวแน่นนะครับสนามต่อไปเดี๋ยวทีมงานของเราจะยกพลกันไปที่จังหวัดเพชรบุรีทีมใดจะคว้าแชมป์เดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับทัศนันท์ วิริยะกิจนทีกุลถ่ายภาพเศรษฐวรรษ หลายเพิ่มพูนรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ